สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแจกสูตร วิธีทำบราวนี่หน้าฟิล์ม สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำขายหรือจะทำกินก็ได้ ทำออกมาแล้วอร่อยสุดๆ เริ่มไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกให้เราตั้งกระทะ หลังจากนั้นนำน้ำมันมาอุ่น ใช้ไฟกลางในการอุ่นน้ำมัน อุ่นไปจนกว่าน้ำมันจะขึ้นเป็นริ้วๆค่อยปิดไฟค่ะ พอน้ำมันมีลักษณะเป็นริ้วๆแล้วก็ให้เทผงโกโก้ตามลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันเลย แล้วหลังจากนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วนำส่วนนี้เอาไปพักไว้ก่อน ต่อมาเตรียมภาชนะสำหรับเอาไว้ร่อนแป้ง หลังจากนั้นนำแป้งสาลีอเนกประสงค์มาเทลงไป พร้อมกับผงฟูและเกลือค่ะ ร่อนส่วนผสมทุกอย่างลงไปในภาชนะเลยนะ พอเราร่อนส่วนผสมจนหมดแบบนี้แล้ว ก็พักในส่วนนี้เอาไว้ก่อน พักไว้ผสมตอนท้ายค่ะ ขั้นตอนต่อมา เตรียมไข่ไก่สองฟอง ส่วนไข่ไก่เราใช้เป็นเบอร์สองนะ ตอกลงไปในภาชนะแบบนี้เลยค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไปรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามต่อด้วยน้ำตาลทรายขาว แล้วก็น้ำตาลทรายแดง ส่วนความหวานหรือว่าปริมาณน้ำตาลไม่แนะนำให้ลดนะ ให้ใช้เป็นสูตรเต็มเลยค่ะ เพราะอาจจะทำให้หน้าบราวนี่ไม่เป็นหน้าฟิล์มได้ คนไปจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันดี น้ำตาลทรายละลายจนหมดเลยนะ หรือใครจะใช้วิธีการต้มน้ำอุ่น แล้วนำภาชนะที่เราผสมไข่ไก่น้ำตาลทรายไว้ ลงไปในหม้อคนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายตัวดีค่ะ พอคนมาจนน้ำตาลทรายละลายตัวดีไม่เหลือเม็ดแบบนี้แล้ว ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ และต่อมานำโกโก้ที่เราละลายไว้ มาเทผสมรวมกันค่ะ เทลงไปแบบนี้เลย คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกัน คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เทแป้งสาลีอเนกประสงค์ตามลงไปค่ะ พร้อมกับผงฟูเล็กน้อย ถ้าใครชอบฟูมากก็ใส่มากตามความต้องการเลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้ ไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนอบบราวนี่ ใครจะใส่ท็อปปิ้งอะไรก็ได้นะ ตามความชอบเลย ส่วนในคลิปเราใช้เป็นแอลมอนด์สไลด์ค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี แล้วมาเตรียมในส่วนของถาดอบค่ะ ส่วนขนาดของถาดในคลิปเราใช้ขนาดแปดคูณแปดค่ะ ก่อนที่จะเทบราวนี่ลงไปก็ให้นำกระดาษไขมารองก่อนค่ะ ถ้าใครไม่มีกระดาษไข ก็สามารถใช้น้ำมันทาแทนก็ได้นะ เกลี่ยให้บราวนี่ทั่วถาดหลังจากนั้นก็เคาะถาดสามครั้ง แล้วนำบราวนี่ไปอบได้เลยค่ะ ให้วอร์มเตาไว้ สิบ นาที แล้วค่อยนำบราวนี่ลงไปอบตามในคลิปเลยค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนในการอบ อบประมาณ สี่สิบ นาที หรือให้สังเกตเตาใครเตามันเอานะ แต่ละบ้านไม่เหมือนกัน พออบครบ สี่สิบ นาทีแล้ว บราวนี่ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ชอบบราวนี่เนื้อหนึบหน้าฟิล์มแนะนำให้ทำสูตรนี้เลยนะ ทำง่ายหวานพอดี ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ